สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Ploywy Review จะมารีวิว Unbox กล่องสุ่มกันนะคะ เป็นกล่องสุ่มจาก SaleHere Unbox นั่นเอง และใน EP นี้เป็น EP ที่ 11 แล้วนะคะ จะชื่อ EP ผิวนุ่มเด้งนะคะ สินค้าภายในกล่องนะคะ จะเป็นจากแบรนด์ Smooto Japan ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันเลย สินค้าภายในกล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 7 รายการด้วยกันค่ะ ชิ้นที่ 1 นะคะก็คือ Smooto Tomato Collagen Serum Soft นะคะ จะเป็นสบู่ แล้วก็ชิ้นที่ 2 Smooto Tomato Collagen BB and CC Sunscreen Cream ชิ้นที่ 3 Smooto Tomato Yogurt Plus Whitening Soothing Gel ชิ้นที่ 4 Smooto Tomato Gluta Aura Plus Living Serum ชิ้นที่ 5 Smooto Tomato Charcoal Peel Off Mask ชิ้นที่ 6 Smooto Tomato Collagen Whitening Sheet Mask และชิ้นสุดท้ายก็คือ Smooto Tomato Collagen Super White Serum ซึ่งเจ้าตัวสุดท้ายนี้มีการปรับสูตรใหม่ให้ดียิ่งขึ้นโดยเพิ่มวิตามินซีเพิ่มถึง 10 เท่านั่นเอง จะช่วยให้ผิวใสมากยิ่งขึ้น ก็พลอยวีขอขอบคุณ SaleHere Unbox และ Smooto Japan ที่ส่งสินค้าที่ดีต่อใจมาให้พลอยรีวิวนะคะ บ๊ายบาย